สวัสดีค่ะ คลิปนี้ทีมงาน Best World จะมาบอกขั้นตอนการเติมน้ำยาถังดับเพลิงกับเราค่ะ ขั้นตอนแรก ลูกค้าส่งรายละเอียดข้อมูลของถังดับเพลิงเข้ามาค่ะ ซึ่งรายละเอียดจะมี 1. ขนาด 2. ชนิดน้ำยา 3. Fire Rating และ 4. จำนวนของถังดับเพลิง หรือถ่ายรูปสติกเกอร์ด้านข้างถังส่งเข้ามาให้เจ้าหน้าที่ค่ะ ส่งมาที่ Line @bestworld สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 099-361-9535 หรือโทร 086-232-6516 ในกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถตรวจเช็คถังเองได้ สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้าไปตรวจเช็คได้ทั่วประเทศ ฟรี ในเขตกรุงเทพและปริมณฑล หลังจากที่ลูกค้าส่งรายละเอียดของถังดับเพลิงครบถ้วน หรือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจเช็คถังดับเพลิงเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่จะทำใบเสนอราคาส่งเข้าไปให้ เมื่อลูกค้า confirm ใบเสนอราคาแล้ว เจ้าหน้าที่จะเข้าไปรับถังดับเพลิงเพื่อมาเติมน้ำยาดับเพลิงที่โรงงาน ใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันทำการ เมื่อเติมน้ำยาดับเพลิงเสร็จเรียบร้อย เจ้าหน้าที่จะนำถังดับเพลิงกลับไปส่งให้ค่ะ พิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปวิดีโอนี้ เรามีส่วนลดพิเศษและรับประกันน้ำยาเพิ่ม เพียงบอกเจ้าหน้าที่ว่ามาจากช่องทางออนไลน์ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line @bestworld หรือโทร 099-361-9535 หรือโทร 086-232-6516